สวัสดีค่ะ วันนี้หมอตุ่นนะคะ พามาที่วัดทับกระดานนะคะ วันนี้เป็นวันครบรอบของพี่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่จากไปนะคะ เป็นปีที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูบรรยากาศภายในวัดกันนะคะ ตอนนี้ผู้คนกำลังมาสักการะนะคะไหว้พี่ผึ้งกันนะคะ ในศาลาริมน้ำนะคะ แล้วก็ด้านนู้นจะเป็นต้นโพนะคะ ที่มาขอหวยกัน เดี๋ยวลองเราลองตามไปดูกันนะคะค่ะ
อย่านั่งหรือยืนอย่าบังบังบัง บังบทนะ
จ้าไหว้พระกันก่อนจ้าไหว้ไม่ถูก ได้เลยจ้ามีแบงค์ใหญ่แลกแบงค์ย่อยถ้ามีแบงค์น้อยแลกแบงค์ยี่สิบ
เองอ่ะเดินเยอะคอยเดินเยอะ
รีบเราจะไปข้างล่าง
คนมันเยอะเนาะไม่ออกมาเลย
โอ้ยน้องชายลงไปเลย
อยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งเดียว
ดูสิ เออเนี่ยครับ มาดูหาย
เลยจ้าเลยจ้า เชิญเลยจ้าไหว้พระกันก่อนจ้า ได้จ้าเล่นแต่เมื่อจ้า
เองอ่ะเดินเยอะคอยเดินเยอะ
รีบเราจะไปข้างล่าง
คนมันเยอะเนาะไม่ออกมาเลย
โอ้ยน้องชายลงไปเลย
อยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งเดียว
ดูสิ เออเนี่ยครับ มาดูหาย
นี้นะคะเรายังคงอยู่ที่ลานจอดรถที่วัดทับกระดานนะคะ จะบอกว่าโอ้โหคนเต็มลานจอดรถเลยค่ะรถเข้ามาไม่ได้ขาดสายเลยนะคะ ขนาดวันนี้ไม่ได้มีงานอะไรนะคะนี่ค่ะดูนะคะ ดูภาย ภายนอกนะคะ ที่ลานจอดรถนะลองดูนะคะ นอน เต็มไปหมดเลยค่ะรถเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะคะ ถ่ายวิดีโอค่ะ